ตอนนี้เราอยู่ฟาร์มพรมพัฒน์ฟาร์มภูกระแต
ทำไมครูถึงเลือกที่จะมาทำเกษตรหรือ ทำฟาร์ม นอกบ้านนอกชุมชนครับ
ก่อนอื่นครูบอกลูกๆเลยว่าครูเนี่ยเป็นลูกชาวไร่ชาวนา พ่อแม่ก็เลี้ยงดูแบบ ธรรมชาติแบบการเกษตรทำอาหารทำอะไรก็มาจากธรรมชาติจากการปลูกผักสวนครัวปลูกพืช ผลไม้ผลไม้ยืนต้นไม้เศรษฐกิจอะไรก็ปลูกไปทุกอย่างที่กินได้มีประโยชน์ได้เราปลูกไว้เลยที่เธอถามครูว่าทำไมต้องมาทำนอกบ้านทำไมไม่อยู่บ้านพักผ่อนสบายสบายใช่ไหม คืออย่าลืมว่าเรากินข้าวทุกวัน กินอาหารทุกมื้อทุกวันนี่ถ้าเราไม่มีตัวนี้เราต้องมีแต่ ต้องซื้อใช่ไหมลูกต้องไปซื้อเขากินแต่ถ้าเราทำเองปลูกเองสร้างเองเราก็จะ อยู่แบบโครงการของรัชกาลที่9ศาสตร์พระราชาโครงการเศรษฐกิจพอเพียงเราเอามาใช้ได้เลยก็เอามาสร้างมาปลูกมีบ่อมีพื้นที่ก็ขุดบ่อเลี้ยงปลา เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ นะตัวนี้มันจะเป็นลดต้นทุนในการ ซื้ออาหารซื้อกับข้าวมารับประทานในแต่ละมื้อแต่ละวัน
ครับอยากถามว่าพื้นที่ทั้งหมดที่ครูได้สร้างขึ้นมาหรือปลูกพืชหรือทำเศรษฐกิจของครูนี่ประมาณเท่าไหร่ครับ
คือพื้นที่ทั้งหมดที่ครูใช้น่ะทุกพื้นที่มีประโยชน์ใช้ให้เต็มที่ประมาณใช้คำว่าประมาณ90 ไร่เลย
ครับถ้าสำหรับผมอย่างนี้ถ้าผมอยากผมมีพื้นที่สัก10 ไร่อย่างนี้ผมจะมาขอคำแนะนำจากครูนี่ให้ครูไปดูพื้นที่ให้ครูจะอาสาไหมครับ
ยินดีมากลูกยินดีมากนี่
ถ้าจะทำเองอย่างนี้ก็เราไม่มีความรู้ใช่ไหมครับอย่างที่เรารู้เราไม่รู้ว่าต้นน้ำอยู่ทางนี้เราอาจจะมาขุดสระทางนี้ก็ได้ไหมครับ
แล้วก็ดูก็ศึกษา
ถ้าไม่มีผู้มีประสบการณ์อย่างนี้
ให้คำแนะนำได้แล้วก็ไปดูทำเลดูพื้นที่ว่าตรงไหน มันจะปรับตรงไหนเป็นบ่อทำขุดบ่อเนี่ยมันดูได้ครูก็คิดว่าครูก็จะมีความรู้ในเรื่องนี้อยู่ครูอาจจะให้คำแนะนำได้อาจจะไม่เต็มที่เนาะเธอก็ค่อยไปศึกษาเพิ่มเติมตอนนี้มันมีแหล่งข้อมูลแหล่งที่จะให้เราศึกษาค้นคว้าในเยอะแยะมากมายใน Google ใน YouTube มันมีตัวอย่างให้ดูครูก็ถ้าครูไปดูครูยินดีมากที่จะไปช่วยแนะนำเธอให้ดูว่าตรงนี้จะทำอะไรเนาะแล้วครูไปต่อยอดเอา เธอรีบทำเลยตอนนี้ เดี๋ยวแก่ไปนี่ทำไม่ได้ไม่มีแรง
คือต้นทุนที่ดีที่สุดก็คือเวลาใช่ไหม
ใช่เวลาที่สุดถ้าลงมือทำเนี่ยเธอจะคือเป็นการเริ่มต้นเลย ตอนนี้เรายังเข้มแข็งเรายังมีพละกำลังเราทำไปเลย ก็สักพักแก่ตัวไปก็กำลังไม่มี เป็นโครงการเศรษฐกิจพอเพียงนะครับขุดบ่อเลี้ยงปลา มีปลานิล ปลาช่อนปลาดุก และปลาหลายชนิดคละกันอยู่ในบ่อนี้เราเลี้ยงเพื่อเป็นอาหาร ดำรงชีพไปวันๆโดยที่เราไม่ต้องไปซื้อเราจะลงทุนก็คือหัวอาหารนะครับแต่เราก็ไม่ได้ให้ประจำไม่ได้ทุกวันนะโอเคตัวปลาทีนี้มันก็กระจายกระจายเพราะว่าบ่อมันกว้างนะครับเราไปอีกบ่อ แรกๆครูปีที่ผ่านมาเนี่ยครูขุดบ่อจ้างแมคโครเขามาขุดลอกก้อนหินออกแล้วก็เลยเริ่มแรกครูก็คือเป็นบ่อปลาดุกนะครับบ่อนี้สระนี้เป็นบ่อปลาดุกครูเลี้ยงปลาดุกปล่อยปลาดุกประมาณ900ตัว ครูไม่ได้จับขายไม่ได้อะไรเลยก็เอาไว้เป็นอาหารทีนี้ปีที่ผ่านมามันน้ำเยอะ น้ำเยอะน้ำไหลบ่อปลาแต่ละบ่อมันก็น้ำไหลหากันทีนี้มันก็เป็นไม่ใช่มีเฉพาะปลาดุกมันจะมีปลา ตะเพียน ปลาสีส้มๆแบบนั่น ปลานิล ปลาในปลาช่อน ปลากระดี เต่าก็มีในบ่อเนี้ย
เราจะไปไหนกันต่อคะ
ทีนี้เราก็จะไปอีกบ่อนึงครูจะมีบ่อปลาเยอะ
มีทั้งหมดกี่บ่อคะ
ประมาณ7 บ่อ
บ่อนี้เหรอคะ
ไปเบิ่งบ่อปลาอยู่
เราจะไปดูบ่อปลาบ่อที่3กันนะคะ
ในบ่อนี้มีปลาอะไรบ้างคะ
ปลาหลายชนิดเหมือนกันกับบ่อที่ผ่านมาเลยก็จะมี แต่บ่อนี้เน้นหลักๆก็คือปลานิล ซึ่งเป็นบ่อถ้านับจากที่เราดูมา ก็จะเป็นบ่อที่4เนาะตัวตรงนั้น3 4ตรงนี้บ่อที่5บ่อที่5ไออันนี้มันจะเป็นลำห้วย นะครับเป็นลำห้วยต้นน้ำมาจากภูเหล็กไฟนั่นแหละมันก็จะไหลลำห้วยถ้ามันไม่ตื้นเขินเนี่ยมันก็จะไหลลงไปนู่น ไปสีธาตุนู่น แล้วจะมี พ่อตาครูคนก็เลยมีโครงการจะทำเป็นฝายกักเก็บน้ำมันก็เลยทำให้ห้วยลำธารพวกห้วยพวกนี้ตื้นเขิน ครูก็จะปลูกไม้ผลนะครับฝั่งนี้ก็จะมีแต่ต้นมะม่วง ต้นมะม่วงเราจะได้ประโยชน์ร่วมกันนะครับเป็นบ่อก็จะเลี้ยงปลา ขอบบ่อก็จะปลูกไม้ผลนะครับปีที่ผ่านมาเนี่ยฝนดีมาก น้ำก็เลยล้นขอบบ่อไหลลงไปนู่นลำห้วยมันก็เลยมาลงทุนยกระดับความสูงของบ่อขึ้นอีก ไม้ผลจะเป็นไม้ยืนต้นเป็นไม้เศรษฐกิจแล้วพอมันโตมาแล้วก็ใช้